ที่นี่คือที่โน่นนะเหลือวันกี่ชั่วโมง
5 ชั่วโมงก่อน หลวงพ่อ2,000หลวงพ่อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่300 100 5 ชั่วโมง
รอไปไหน ไปรอรับก็รอนี่ เอ้ยไม่เห็นมีเหรอ นี่ก็มีมาเยอะนะ
ออกวัด
เอา ฮะ ใช่ <laughs> ต้องมีคนไทย
วันนั้นไม่ใช่
เอามาเป็นตัวอย่างก็พอแล้ว หลวงพ่อเหนื่อย
หนาว
คนเดียว ทำไมไม่ได้คนเดียว หน้าที่เนี่ย ทุกคนก็มีหน้าที่ นะ ภาวนาก็มีหน้าที่ นะ ยอมบียอมเล็กเธออยู่กี่วัน
ยังค่ะ
ยัง นั้นภาวนาก็สำคัญวันนี้อาสาฬหบูชาพรุ่งนี้เข้าพรรษา3 เดือนในพรรษาก็ <coughs> พระชันที่รับในบิณฑบาตนะ ก่อนประตูนะ ใส่นะ อาหารที่มา ครั้งละ อาหารที่มาสุดท้ายเราก็นะ พระกินไม่ได้นอกจากหลวงพ่อ
เริ่มหลวงพ่อเริ่มวันไหน
ประมาณ ทุกปีทุกปีฮะ
เริ่มวันไหนคะใส่บาตร5 วัดเริ่มวัน
พรุ่งนี้ ก็วันนี้ยังเห็นอยู่นะ <laughs> วันนี้ยังแจกอยู่ <laughs> พรุ่งนี้เข้าพรรษานะ3 เดือน ไม่ได้ฉันได้บิณฑบาต แต่ก็เหมือนกัน แต่ในพรรษานะทุกคนทุกคนนะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่า หมู่บ้านไหนวัดไหนก็ใส่บาตรทุกวันทุกวันนะ ตักบาตรทุกวันนะยอมอ้อยก็ที่ <coughs> ศรีบุญเรืองก็มีวัดอยู่นะ ในพรรษาทุกคนนะใส่บาตรทุกวันทำบุญทุกวัน นะ สมัยก็อยู่กับก็พูดนะ ในพรรษาทุกคนนะของเราทำบุญ3 เดือนนะ พระทำบุญ3 เดือนก็เหมือนกันนะภาวนานะ <coughs> พยายามภาวนา มากที่สุดที่ทำได้นะแล้วก็ในนั้นก็ภาวนาก็เหมือนกันนะมาจำศีลที่นะไม่ใช่ที่บ้านนะ ที่วัด <laughs> มันความกลัวมาจากไหนฮะมาจากกิเลสฮะ ความกลัวมาจากกิเลสนะฮะ กิเลสทำให้เรากลัวฮะเมื่อเข้าสู่สมาธิไม่มีความกลัวไม่มีความห่วงไม่มีอนาคตไม่มีอดีตฮะแล้วทำไมไม่เข้าสู่สมาธิฮะ อยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกฮะ ทุกครั้งนะมันที่ความคิดก็ความชังขึ้นมาก็สลับกับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกและสุดท้ายก็ไม่มีความคิดขึ้นมาและไม่มีความชังขึ้นมาอ๋อ สบายไปหมดฮะ และไม่เสียตังค์ด้วยนะ มันสบายฮะอนาคตก็ไม่ อดีตก็ไม่มีความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีฮะนี่แค่นี้เองอ๋อ <coughs> ต้องพยายาม ไม่ใช่วันเดียวนะที่ต้องฝึกนะฝึกมันฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนนะฮะไม่ใช่วันเดียวเนี่ยที่ทำได้ฮะ ต้องพยายามนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั้นฮะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มนะคนใหม่นะคนใหม่ก็ไม่ได้โทรศัพท์นะความพยายามอยู่ที่โทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์มือถือฮะคนไหนที่เขียนเร็วกว่าคนอื่นนะแล้วมันชนะนะ มันไม่ใช่ฮะ ระวังนะระวังนะโทรศัพท์มือถือฮะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ใช้นะ ทำให้เราโง่เขลาฮะ เล่นเกมแล้ว <laughs> เล่นเกมเลยดูนี่ดูโน่นฮะนะฮะ ทำไมไม่ใช้สมองบ้างฮะ นะคนแก่ก็เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มนะอยากรู้อะไรก็รู้ได้หมดนะฮะฮะ แต่นั่นไม่ใช่ความรู้ของเราฮะเป็นความรู้ของคนอื่นฮะ นี่และของเราก็ไม่ได้ใช้ปัญญาแล้วฮะไม่ได้ฝึกปัญญาฮะ เมื่อเข้าใจศาสนาพุทธนะศีลสมาธิปัญญาก็เป็นทางออกนะอันนี้ก็ต้องเกิดไปเกิดตายเกิดตายเกิดตายฮะมันหมุนเวียนตลอดเวลามันชอบไหมฮะ เดี๋ยวเป็นมนุษย์ฮะเดี๋ยวลงในนรกฮะเดี๋ยวเกิดเป็นผีแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์ฮะบางคนก็ขึ้นสวรรค์หลังจากสวรรค์ลงนรกฮะเพราะว่าของเราสร้างบุญหรือสร้างบาปนะ ไม่ใช่สร้างบุญตลอดเวลาฮะสร้างบาปเยอะด้วยนะ นะขึ้นสวรรค์บางที่ก็ขึ้นสวรรค์ได้นะตกนรกนะหลังจากนรกเกิดเป็นผีฮะ นี่สาเหตุที่คนกลัวผีมากฮะนี่คนไทยทำไมเมื่อก่อนกลัวผีมากไปฮะฮะ ฝรั่งก็ได้ยินว่านะ หมู่บ้านหรือบ้านนี่ก็มีผีอยู่นะฮะฝรั่งก็สนใจนะอยากไปฮะ แล้วคนไทยก็ได้ยินว่าไปไปไปนะไม่ไปไม่ไปไม่ไปฮะกลัวอะไรฮะกลัวมนุษย์เสียชาติมากกว่านะ มนุษย์ก็ทำให้ขาเราได้นะ ผีก็ส่วนมากก็ขอเมตตาขอความเมตตาจากเราฮะนี่เมตตาของเรานะเป็นอาหารการกินสำหรับผีฮะ อีกอะไรอีกหกอาทิตย์ก็มีมันเรียนผีใช่ไหมฮะและอีก2 เดือนก็เรียนผีนะฮะเนี่ย วันผีนะวัน บนพระพุทธนะ นี่รักษาศีลห้าให้ดีฮะทุกคนทุกคนในพรรษาฮะอย่าขาดศีลนะ ศีลที่หนึ่งอย่าทำลายใครศีลที่สองอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเรา ศีลที่สามกาเมสุมิจฉาจาราผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียว ศีลที่สี่มุสาอย่าพูดเลวไหลอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวง และศีลที่ห้าอย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดฮะเบียร์กับไวน์ก็เป็นเหล้าเหมือนกันนะ ทำให้เราเมาเมาก็ไม่รู้ตัวฮะมันรู้ตัวก็มันช่วงนี้ก็มันยากอยู่แล้วนะกินเหล้าก็มันไม่มีฮะ ไม่มีสติเลยฮะเมื่อไม่มีสติไม่รู้ฮะสติเป็นความรู้ที่มาจากภายในนะไม่ใช่นะความรู้ที่มาจากโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนฮะ ความรู้นี้ก็มันไม่มีประโยชน์นะ ความรู้ที่มาจากภายในฮะรู้ตัวฮะนี่ที่สำคัญหน้าที่ของเราฝึกเวลาอยู่ในสมาธิฮะเมื่ออยู่ในสมาธิแล้วก็ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ลมหายใจกำลังเข้าลมหายใจกำลังออกฮะ ลมหายใจละเอียดหรือไม่ละเอียดลมหายใจก็สั้นหรือยาวก็รู้ตลอดเวลานี่ความรู้ก็ต้องฝึกนะ เมื่อไม่ได้ใช้แต่สมองหรือเมื่อได้ใช้แต่โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันความรู้ภายในก็มันปิดนะมันปิดฝาก็มันไม่เห็นนะ รู้ตัวสำคัญที่สุดนะคนไหนที่มีสตินะก็ไม่ได้ทำผิดพลาดนะฮะหลวงตาก็สอนหลวงตามหาบัวสอนหมดนะคนไหนที่ มีสติก็ไม่ไปผิดพลาดนะ คนไหนที่ไม่มีสติก็ไปผิดตลอดเวลาฮะ เข้าใจไหมฮะ ไม่เข้าใจฮะเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจเจ้าค่ะหลวงพ่อเข้าใจ
เนี่ย ฮะจำเอาไว้นะเดี๋ยวรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ทินังรัตนานัง อานุภาเวนะจตุราสิ ติสหัสสธัมมขันธา นุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะ สาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตปยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปาทวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเต อวมังคลังวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกบาลวัฏโก วนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพดาทุกขโรกภยาเวราโสกาสัตตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจัสสะจยสิทธิธนังลาภังโสทีภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต
ไงยังดียังดี แม่แม่ เอากินข้าวข้างล่างนะอาหารเหลือเฟือนะ ไม่ต้องรีบไปไหนนะ แล้วบอกลูกชายก็ให้มา3 เดือนบวช3 เดือนนะ มาจากไหนมาจากสุวรรณคูหาเหรอ มาจาก อยู่ไหน
โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลหนองบัว
หนองบัว แล้วพักอยู่ที่ไหนที่หนองบัวเหรอ
ใช่ครับ
ไหนตอนเย็นก็มีการสวดมนต์ นะ1 ทุ่ม และเรื่องบิณฑบาต about บิณฑบาต yeah I mean ที่ในพรรษาของเรานะพระกินอันเดียวนะมันที่ที่รับบิณฑบาตในหมู่บ้านและก่อนวัดนะเวลาเข้าประตูวัดก็รับอาหารเพิ่มอีกไม่ได้นะ ก็เตรียมต้องเตรียมนะ อย่างคนก็รู้ ไม่ใช่สุนันท์ก็รู้ไม่ใช่เดือนก็รู้นะส่วนมากก็คงจะรู้แล้วนะ มีคนมารอ